สนับสนุนโดย New Corolla Altis So Excited Ever.
นิวข่าวเที่ยงในช่วงนี้นะครับมาดูความคืบหน้าการติดตามทรัพย์สินต่างๆที่ถูกยักยอกออกมาจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เนี่ยนะครับที่ออกมาหลายเส้นทาง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีการแปลงทรัพย์สินเป็นไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือว่าจะเป็นอาคารอะไรต่างๆเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานเนี่ยนะครับที่มีการประชุมของปปง.ก็ได้มีการอายัดทรัพย์สินที่สืบเนื่องมาจากเงินที่มีการยักยอกเอาออกมาจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เป็นที่ดิน2แปลงในชื่อของคุณบรรณพจน์ดามาพงศ์แล้วก็อีกหนึ่งก็คืออาคารมีอาคารบุญรักษากับอีกหนึ่งอาคารใกล้เคียง
ค่ะ บุญรักษา ใกล้เคียงกัน คือที่ดินเนี่ยมันตรงกันข้ามขออภัยนะคะที่ดินเนี่ยมันตรงกันข้ามกันเลย
ที่ ครับ
คนละฝั่งของวัดที่อยู่ทะแยงกันเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าจำได้เนี่ย ทางด้านของคุณ เจ้าของเนี่ยนะคะก็คือ ขายรับซื้อมาจากกรณีที่คุณสุประชัยเนี่ย เอาเงินจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เนี่ยมาขายถูกไหมคะ เอายักยอกไปแล้วก็ไปซื้อขายที่ดินที่คลองหลวง แล้วก็หุ้นของบริษัท M Home SPV 2 จากนั้นถ้าจำได้เนี่ย
ตั้งต้นคือปี 2552 เนี่ยนะครับสุภชัยเอาเงินออกมาจากสหกรณ์แบบไม่ถูกต้องยักยอกเอาออกมาเอามาเทคโอเวอร์
ใช่ค่ะ อือฮึ
M Home SPV 2 ซึ่งก็มีเรื่องของกรรมสิทธิ์มีของที่ดินอะไรต่างๆที่อยู่ในบริษัทนี้ด้วยมีการแบ่งออกมาเป็นแปลงๆแล้วก็ขายไปหลายมือหลายที่ส่วนหนึ่ง2แปลงเนี่ยนะครับที่เมื่อวานมีการอายัดก็มีการไปขายในชื่อของ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ครอบครองคือคุณบรรณพจน์ดามาพงศ์
ใช่ค่ะ
นะครับก็มีการอายัดไป ทั้ง2แปลงเนี่ยก็เนื้อที่รวมแล้วประมาณ 11-12 ไร่
ค่ะ
นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คืออาคารบุญรักษา
อือฮึ
คงจำกันได้ว่า M Home ที่สุภชัยยักยอกเงินมาเทคโอเวอร์เนี่ยได้มีการ ขายที่ดินส่วนหนึ่งให้กับเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์คุณอนันต์อัศวะโภคิน
ค่ะ ถูกต้อง
ในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดคุณอนันต์เอาไปขายได้เกือบ400 กว่าล้าน
ราคาตลาดเลยไปขายให้กับ
ราคาตลาดเลย นั่นแหละฮะ
เสี่ยออสอ่ะ
แล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งเอามาบริจาคให้กับมูลนิธิของวัด
ค่ะ
พระธรรมกาย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มูลนิธิที่นำเงินนั้น300 กว่าล้านบาทมาสร้างอาคารบุญรักษาเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่ดินของคุณบรรณพจน์ในชื่อเนี่ยนะครับ2แปลงนั้นแล้วก็อาคารบุญรักษามันเป็นทรัพย์สินที่เกิดขึ้นจากเงินที่ยักยอกออกมาจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานปปง.ก็เลยมีมติอายัดเอาไว้ตามการประสานของ DSI นะครับ
ใช่ค่ะมีความผิดยึดอายัดไว้ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะ
ครับ
ตาม โฉนดที่ดินเนี่ยเลขที่ 5233 นะคะแล้วก็สิทธิ์ในการเรียกร้องตามสัญญาเช่ารวมถึงที่ดินอีกที่หนึ่งก็คือหมายเลข 161424 แล้วก็อาคารบุญรักษาที่คุณรัฐวุฒิบอกไปสิ่งปลูกสร้างด้วยนะคะ
ครับ
อาคารคสล1ชั้นด้วย
นี่แหละคือความคืบหน้านะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าหนี้ของสหกรณ์ยูเนียนคลองจันทร์อยู่นี่คือความคืบหน้าในการติดตามทรัพย์สินเพื่อจะเอามาคืนกับบรรดาคุณนะฮะ
ยังจ่ายไม่ครบนะ
ยังจ่ายไม่ครบครับ
ยังจ่ายไม่ครบนะคะส่วนกรณีที่ DSI นั้นนำกำลังไปดูที่นะคะที่จังหวัดพังงานะมีบ้านหรูอยู่บนสันเขา2หลังด้วยกันเลขที่111กับ222คุณรัฐวุฒิ
ครับ ฮะ
ล่าสุดปรากฏว่าพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดี DSI เนี่ยพูดถึงความคืบหน้ากรณีตรวจสอบบ้านดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ครับ
คือถ้าบ้านมันอยู่ในที่ราบปกติก็ไม่เป็นไรแต่ปรากฏว่ามันไปตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่ควนโต๊ะหลาแล้วก็ป่าแหลมซำนะคะ
ฮะ
ที่จังหวัดพังงา หัวหน้าชุดสอบสวนก็คือพันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินเป็นรองอธิบดี DSI บอกว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมเอกสารต่างๆในการที่จะเสนอให้ DSI รับเป็นคดีพิเศษเดี๋ยววันสองวันนี้ก็ทราบผลแล้วค่ะว่าจะสามารถออกเป็นเลขคดีพิเศษได้
ครับ
ออกได้อยู่แล้วแหละเลขที่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะพอ DSI รับเป็นคดีพิเศษปุ๊บหลังจากนั้นก็จะเชิญทุกคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลคำว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยหนึ่งในนั้นมีรายชื่อของคุณบุญชัยเบญจรงคกุลหรือว่าเจ้าสัวบุญชัยด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่ง สาเหตุที่ต้องเรียกคุณบุญชัยเข้ามาพบแล้วก็ให้ปากคำเนี่ยเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบว่า ผู้ซื้อที่ดินตรงนี้เนี่ย เป็นคนมอบให้อดีตภรรยาเป็นคนถือครองที่ดินในบริษัทแห่งหนึ่งคุณรัฐวุฒิเพราะฉะนั้นคือมันมีชื่อตามเอกสารที่ปรากฏให้เพราะฉะนั้นก็ต้องเชิญทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาชี้แจงข้อมูลทั้งหมด
ครับ
ดูภาพประกอบจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะคุณผู้ชม
ครับ
คือที่ดินเนี่ยมันเป็นแปลงใหญ่แล้วก็มีทั้งหมดเนี่ยสองหลังที่สร้างอยู่ตรงนั้นคุณรัฐวุฒิ
ครับ
บ้านเลขที่เอาเลขที่111ก่อนนะคะ เลขที่111เนี่ย ตามเอกสารบอกว่า จากโกฮ้องถึงเบญจรงคกุลและโอสถานุเคราะห์ตั้งแต่ปี 2545 บ้านมีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยนะ
ฮะ อือฮึ
บ้านหลังที่1เลขที่111เนี่ยเป็นของคุณรัฐโอสถานุเคราะห์
ครับ
ส่วนบ้านเลขที่222เป็นของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลที่ปัจจุบันยกให้อดีตภรรยาซึ่งก็คือคุณวรรณาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมาชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่
ครับ
DSI ด้วย
ฮะ
ทีนี้ต่อมานะคุณรัฐวุฒิ มันมาตั้งแต่ปี 2520 ปี 2520 เนี่ยตอนต้นเลยคือปลัดอำเภอตะกั่วทุ่งพังงาเนี่ยออกนส3ก
ครับ
เนื้อที่ 39 ไร่บนสันเขาไปให้โกท้องเนี่ยนำไปขายให้บริษัทเคปพังงาพาร์ค
ครับ
พอหลังจากนั้นเคปพังงาพาร์คขายต่อให้กับ The Age Heaven Holding ซึ่งเป็นของเจ้าสัวบุญชัยแล้วก็ขายให้คุณรัฐโอสถานุเคราะห์
อือฮึ อือฮึ อา
พอจากนั้นปี 2542 คุณรัฐวุฒิถึงมีการปรับปรุงพื้นที่ต่างๆแล้วก็สร้างบ้านเสร็จปี 45 ที่ที่ฉันบอกไปตอนแรก
อ
ปรากฏว่าคนืถือครองมันเป็น2คนนี้เพราะฉะนั้นทุกคนที่มีชื่อเกี่ยวข้องจะต้องมาให้ข้อมูลกับทาง
ม ครับ
DSI ด้วย
ไม่ใช่แต่เฉพาะคุณบุญชัยเท่านั้นใช่ไหมครับเพราะว่าคือประเด็นหนึ่งตอนนี้ที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากก็เพราะว่าคุณตั๊ก
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ นะคะ
ภรรยาของคุณบุญชัย
<chuckles> ค่ะ
ออกมาบอกว่าเอ๊ะทำไม DSI มาจ้องเล่นงาน
คุณบุญชัยอ่าฮะ
คุณบุญชัย เพียงอย่างเดียวทำไมไม่ไปดูล่ะว่าก่อนหน้าที่จะเอามาขายเนี่ยก็มันมีเอกสารถูกต้องแล้วเขาเอามาขายให้ก็ซื้อไว้แล้วมันผิดตรงไหน
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ทำไมไม่ไปเอาผิดกับคนที่เขาเอามาขายที่เขาออกมาเนี่ยออกมาโดยชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมแล้วใครมีส่วนเกี่ยวข้องมันออกมาได้อย่างไร
ค่ะ
ต้องไล่ไปถึงตรงนั้นซึ่ง
ค่ะ
DSI
โดนหมดค่ะ
ก็ไล่
โดนหมดค่ะโกท้องนี่ก็ต้องมาด้วยค่ะเพราะว่าเป็นมือแรกไงเป็นมือแรกที่รับซื้อมานะคะจริงๆมันต้องรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคุณรัฐวุฒิเจ้าหน้าที่ที่ดินด้วยนะ
ฮะ ครับ ครับ ว่าออกมาได้อย่างไรน
ถูกต้อง
ส 3 กตั้งแต่ปี
3 ก
2520 ในพื้นที่ที่เป็นสันเขาแบบนี้ซึ่งมันออกนส3กไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ไปสร้างบ้านอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
ไปทำสวนทำไร่อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมได้ไหม
ก็ที่มันออกมาไม่ได้มันเป็นพื้นที่
ป่าสงวน
ป่าสงวนจะไปทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ค่ะค่ะ
นะครับ ยังอยู่ที่พื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับไปกันที่สุราษฎร์ธานีไปดูเรื่องเบาๆกันบ้างเมื่อสักครู่เห็นบ้านสวย
ค่ะ อือฮึ
บนสันเขามาแล้วเนี่ยนะครับมาดูความสนุกเล็กๆน้อยๆที่หาได้กลางสวนยางพาราของเด็กๆที่เขาเกิดเขาโตที่นี่เขามีวิถีชีวิตผูกพันกับสวนยาง
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
เขาเล่นสไลเดอร์กันกลางสวนยางพารา
จากสวนยางเหรออ๋อ
เด็กๆบอกว่ามันสนุกไม่แพ้กับสไลเดอร์ที่สวนน้ำเลยนะ
นี่ไง ที่สร้างตรงบนภูเขาลงมาอันนั้นเปล่า
<laughs> ถึงมันจะไม่คดเคี้ยวขนาดนั้นแต่ทำให้เขามีความสุขนี่คือภาพของเด็กๆในหมู่บ้านสายขามนะครับที่ตำบล
<laughs> อะ ฮะๆ ค่ะ ช้างซ้ายค่ะ
ช้างซ้าย อำเภอกาญจนดิษฐ์
นี
เด็กๆบอกว่าสนุกมากครับเล่นสไลเดอร์แบบนี้ลงมาเห็นไหมฮะไม่ต้องเป็นทะเลใสๆเป็นบ่อโคลน
่ ค่ะ ค่ะ
ก็สนุกได้เหมือนกันเนี่ยนะครับเล่นกันเป็นกลุ่มแล้วก็เล่นกันเป็นประจำแล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ อะฮะ
ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องนั่งรถไปไหนไกลๆไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยเนี่ย
อะฮะ ค่ะ
แล้วก็คุณผู้ใหญ่ที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใสขามคุณศิรวิทย์ทองปรีชาเนี่ยนะครับก็ได้
ค่ะ
ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยไปดูการเล่นของเด็กๆปรากฏว่าพอไปเห็นเด็กๆเล่นแบบนี้อดใจไม่ไหว
แย่งเด็กเล่น
เล่นกับเด็กไม่ใช่แย่งเด็กเล่น
นำเด็กเล่น นำเด็กเล่น
ฮะ
ขออภัยใช้คำพูดผิด
ครับ ส่วนแนวคิดการเล่นสไลด์ดินแบบนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าเกิดจากชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยตอนแรกก็คือใช้เครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะจับปลาจากในบ่อก็คือพอเขาจะจับปลาเนี่ยเขาต้องเอาน้ำออก
ค่ะ
ก็สูบน้ำออกมันก็จะกลายเป็นโคลนแล้วก็มันก็จะมีพื้นที่ริมตลิ่งที่มันสามารถที่จะลื่นลงไปได้มีความลึกนะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาที่เด็กๆเห็นแบบนี้ก็อดใจไม่ไหวลื่นกันไปมันก็เรียบขึ้นเรียบขึ้น
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ
เราต้องแต่ว่าน้ำต้องใส่ตลอดเวลาเพราะไม่งั้นเรามันลื่นไม่ลงไงนี่ผู้ใหญ่นำเด็กเล่น
เล่นด้วยกัน
ส่วนที่พิจิตรค่ะคุณรัฐวุฒิที่พิจิตรเนี่ยต้นจามจุรีแผ่กิ่งก้านปกคลุมถนนปรากฏว่ากลายเป็นอุโมงค์ถนนต้นไม้แบบที่เห็นเนี่ยค่ะสร้างความสวยงามใช่ค่ะถ้าเกิดว่าผ่านไปนะคุณแล้วแดดร่มลมตกแบบนี้นี่มันชื่นใจนะ
ครับ สวยมากฮะ ครับ ฮะ โอ้โหมันสวยมากเลยอ่ะผมอยากไปนั่งอยู่ตรงคุณกิติมามากตรงกลางพอดีเลยนะฮะระยะทาง
ไม่ให้นั่ง <laughs> รถมาหรือเปล่าคะบอกดิฉันด้วย <laughs> จะได้หลบได้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ฤดูฝนฝนที่ตกมาเนี่ยทำให้เกิดความชุ่มฉ่ำต้นจามจุรีที่เห็นขนาดใหญ่กว่า100 ต้นเลยนะคะขยายแผ่กิ่งก้านสาขาใบแตกออกมาเป็นสีเขียวปกคลุมถนนลักษณะคล้ายอุโมงค์ต้นไม้เลยค่ะ บนถนนสายเชื่อมระหว่างถนนเลี่ยงเมืองเข้ากับสนามกีฬากลางจังหวัดพิจิตรนะคะ ตำบลคลองคะเชนระยะทางกว่า2 กิโลเมตรสวยงามร่มรื่นทุกคนที่สัญจรไปมานะคุณรถอาจจะขับมาไกลอาจจะเหนื่อยอาจจะร้อนแต่พอเห็นสภาพแบบนี้ปุ๊บแล้วมันชื่นใจนะคะทำให้ถนนเส้นนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพิจิตรอีกแห่งหนึ่งแล้วก็ว่าได้ค่ะเป็นจุดสนใจเป็นจุดที่ประชาชนเนี่ยจะแวะเวียนมาใช้เส้นทางนี้เพื่อจะได้สัมผัสธรรมชาติโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแต่อย่าหยุดเซลฟี่นะคะอันตรายนะคือชมด้วยตาก็พอค่ะอันนี้เราใช้โดรนถ่ายมานะภาพเลยสวยคุณดูสิ
ฮะ ครับ อะฮะสวยมาก
สวยสวย
สวยมากนะครับ ดูแล้วแบบน่าไปเที่ยวเลยนะครับ
ค่ะ
ละครับ เห็นสีอะไรเขียวๆกันไปแล้วไปดูสีทองกันบ้างช่วงนี้อะไรที่สีทองเนี่ยมักจะดังนะครับ
ค่ะ
กบสีทองก็โด่งดังเหมือนกันพาไปดูกบปกติเนี่ยแหมสีมันไม่สวยแต่กบตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นกบสีทองเนี่ยนะครับอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีหน้าตาจะเป็นอย่างไรไปติดตามในมุมพิลึกครับ
อ๋อ แข่งกับน้องคนนั้นเนาะ ค่ะ
ชะแวบมาอีกแล้วครับมุมพิลึกยังไงล่ะคุณลุงสมโชติเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับว่าได้ยินเสียงกบร้องบริเวณศาลพระภูมิที่ตั้งอยู่หน้าบ้านก็เลยชะแวบชะแวบออกไปดูนะครับเมื่อไปใกล้กบตัวสีทองกระโดดขึ้นไปฐานรองศาลสร้างความประหลาดใจให้กับคุณลุงสมโชติเป็นอย่างมากตะโกนเรียกเมียแล้วก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงให้มาช่วยกันดูยกใหญ่เลยนะครับดูไปเนี่ยกบตัวนี้คล้ายกับกบนาทั่วไปเนี่ยแหละครับจะแตกต่างตรงที่หลังเนี่ยเป็นเส้นนูนขึ้นมา ต่างจากกบเลี้ยงที่มีแผ่นหลังเรียบทั้งลำตัวเป็นสีทองเหลืองอารามสวยงามอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับแหมคุณลุงสมโชติเขาเชื่อว่ากบตัวนี้เป็นกบนำโชคนะครับจะนำโชคนำลาภมาให้ยิ่งใกล้วันหวยออกแล้วเพื่อนๆบ้านเนี่ยแห่มาดูตีเป็นเลขเด็ดต่างๆนานาแหมแต่คุณผู้ชมจะตีเป็นเลขอะไรเนี่ยนะครับทางเราก็จะไม่ใบ้เดี๋ยวโดนกสทช.เขาปรับเอาเอ้าขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ
กบมันกลายพันธุ์ใช่ไหมฮะ
กบอินเทน
หายากหายาก
กบอินเทรนไงก็อยากจะสีทองบ้างอะไรบ้างนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะมาติดตามข่าวแหมตอนนี้เนี่ยพอเรื่องของรัฐธรรมนูญออกมากฎหมายลูกออกมาปุ๊บเนี่ยบรรดานักการเมืองทั้งหลายก็อดไม่ได้ที่จะออกความคิดเห็นแต่อย่าลืมว่าช่วงนี้เนี่ยยังไม่สามารถดำเนินกิจกรรมอะไรอย่างไรได้ตัวอย่างมีเห็นไปแล้วบางคนไม่ได้มากับพวกมาคนเดียวโพสต์ลง
ครับ อืม ครับ
Facebook บ้างอะไรบ้างเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ทหารเขาก็เชิญมาคุย
อ๋อ
เชิญมาคุยเชิญมาพูดเชิญมาคุยกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังรวมถึงเรื่องของการตรวจสอบเงินทอนจากวัดต่างๆด้วย
เอาละความคืบหน้าจะต้องไปตรวจต่อกันอย่างไรและจะป้องกันอย่างไรเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามครับ
ค่ะ